ดีไซน์มีปัญหาเกี่ยวกับฟันค่ะทุกคน โอ้ยคุณหมอมีรางวัลให้ด้วยค่ะ รางวัลคนเก่ง เอาอันไหนดี
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ วันนี้นะคะ แม่กุ้งกับพ่อป๋องนะคะ พาดีไซน์มาที่ไหนคะ
มาพาตั้มทำสี่
<laughs> ไม่ใช่ มาหาหมอฟันนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าคลินิกอ่าทันตกรรมนะคลินิกหมอฟันนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าดีไซน์มีปัญหาเกี่ยวกับฟันค่ะทุกคน นั่นก็คือ ฟันแท้ดีไซน์นะขึ้นมาซ้อนกับฟันน้ำนม และฟันน้ำนมดีไซน์ไม่ยอมหลุดค่ะทุกคน ก็เลยนี่เลยอะแม่กุ้งให้ดูภาพ
ฟันหลุด
<laughs> ไหนขอดูหน่อย นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่ด้านนี้นะ ด้านนี้ที่โล่งๆนี่คือฟันน้ำนมหลุดไปแล้ว และข้างในนั่นคือฟันแท้นะ ส่วนด้านนี้ตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นฟันที่มันซ้อนๆกันอยู่ไหมก็คือซี่ข้างในอ่ะคือฟันแท้นะคะ ส่วนซี่ด้านนอกซี่เนี้ยคือฟันน้ำนม คือฟันซี่ฟันน้ำนมซี่เนี้ยที่จริงมันโยกใช่ไหมดีไซน์ ที่จริงอ่ะมันโยกตั้งแต่ตอนที่ฟันแท้เริ่มขึ้นมานิดนึงแล้วใช่ไหมคะ จนตอนเนี้ยฟันแท้มันขึ้นมาจนจะสุดแล้วใช่ไหมน่าจะสุดแล้วด้วยซ้ำมั้งแต่ฟันน้ำนมมันยังไม่ยอมหลุดนะคะ ดูซี่ไหน เนี่ยมันไม่ยอมหลุดนะคะ ทุกคนคือขนาดกัดน่องไก่ก็แล้วกินอะไรก็แล้วก็ไม่ยอมหลุดแล้วแม่จะดึงเขาก็ไม่กล้าให้แม่ดึงเพราะว่ากลัวเจ็บใช่ไหมวันนี้เราก็เลยจะมาหาหมอฟันนะมาให้คุณหมอฟันดูว่าจะถอนออกไปเลยดีไหมหรือว่าจะรอหรือว่าจะยังไงแล้วฟันแท้ที่มันซ้อนอยู่ข้างในเนี่ยมันจะขยับออกมาอยู่ตำแหน่งข้างนอกที่แบบที่ควรจะอยู่เองได้หรือเปล่าหรือว่าควรจะต้องดัดฟันหรือทำอะไรกับฟันได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ดีไซน์ก็เพิ่งเจ็ดขวบเองแม่ก็ไม่รู้ว่าดัดฟันได้หรือยังนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราไปปรึกษาคุณหมอกัน เชื่อว่าเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนทางบ้านเนี่ยน่าจะมีฟันแบบดีไซน์เนี่ยแหละก็คือฟันซ้อนกันนะขึ้นมาซ้อนกันเนาะเดี๋ยวเราไปหาคุณหมอกันว่าต้องทำยังไงแล้วไปเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงนะคะไป
ถอดท่อนแมสปรับเก้าอี้กดในปากแล้วก็ ก็ส่งไปหาคุณหมอ ไม่มีอย่างอื่นทำได้ ดีมากอ่ะ โอเคค่ะวันนี้น้องดีไซน์จะมาทำฟันใช่ไหมคะ คุณหมอจะปรับเก้าอี้ให้น้องนะโอเคไหม อยู่โรงเรียนอะไรคะ
วชิราลัย
โอ้โหอยู่ปออะไรล่ะคะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งวันนี้มา ตรวจฟันใช่ไหม อืม เรียบร้อย เดี๋ยวให้บ้วนน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณแม่กันเนาะว่าฟันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
บ้วนน้ำเลยค่ะ แก้วน้ำบ้วนลงอ่างเลย
<laughs>
รางวัลมาเลยค่ะ
โอ้ยคุณหมอมีรางวัลให้ด้วยค่ะ รางวัลคนเก่ง เอาอันไหนดี อืมเอาอะไรดีคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ย ยางลบ อันนี้สี อันนี้ดินสอ โอ้ยน่ารักขนาดเลย มีสติกเกอร์ด้วย อะไรนะคะ ไหนเอาไหนคะ <laughs> อายางลบ นี่วันนี้ดีไซน์ เคลือบฟลูออไรด์นะคะ นี่ คุณหมอบอกว่ามีฟันผุสามซี่ แต่ว่าวันนี้เคลือบฟลูออไรด์ไปก่อน เพราะว่าดีไซน์ยังไม่ยอมอุดฟันเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าต้องมาอุดฟันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผุเยอะกว่าเดิมแล้วมันจะอุดยากนะคะลูก แล้วก็ฟันน้ำนมที่โยกโยกอยู่เมื่อกี้นะ ที่เราดูกันเมื่อกี้นะ คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรรอให้หลุดเองได้ แต่ว่าดีไซน์ต้องหมั่นโยกนะลูก โอเคปะ แล้วก็นี่หน้าเปื้อนหมึกอะไรเนี่ยฮะ ไหนดูสิ ดูแขนข้างนู้น นี่ เอาหมึกมาเขียนปากกาเล่นนะคะทุกคน <laughs> ดูดิเปื้อนเต็มมือเต็มหน้าเลย ตอนนี้ก็เคลือบฟลูออไรด์เสร็จแล้ว ห้ามอะไรนะ คุณหมอว่าห้ามอะไรคะ จำได้ไหม คุณหมอว่าห้ามอะไรคะ จำได้ไหม
อือหือ
<laughs> พูดได้ ห้ามกินน้ำ ห้ามบ้วนปากครึ่งชั่วโมง ใช่ไหม ทำนี้ให้ดูหน่อย มองไม่เห็นเลยนี่ สรุปก็คุณหมอก็เคลือบฟลูออไรด์ให้แค่อย่างเดียวนะ เพราะว่าดีไซน์จะไม่ยอมทำนะคะทุกคน แต่สุดท้ายแล้วดีไซน์เดี๋ยวเราต้องมาอุดฟันตามที่คุณหมอแนะนำโอเคไหมคะ เพราะถ้าเราปล่อยให้มันผุเยอะเนี่ยมันจะอุดยาก แล้วถ้าเกิดว่ามันผุผุมากๆจนอุดไม่ได้เนี่ย มันก็จะปวดแล้วก็ทรมานใช่ไหมน้องๆทางบ้านก็เหมือนกันนะคะ ต้อง แปรงฟันทุกเช้านะทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็ต้องดูแลฟันให้ดีๆอย่าปล่อยให้ฟันผุนะคะถ้าฟันผุเนี่ยเราต้องรีบไปอุดนะเพราะถ้าว่าเพราะถ้ามันผุเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราปวดฟันแล้วก็ทรมานมากเลยนะคะต้องไปหาหมอฟันให้คุณหมอฟันดูด้วยเนาะไปตอนนี้ดีไซน์จะไปไหนคะจะไปเลยนะ
ซื้อแปรงฟัน
ซื้อแปรงสีฟันใหม่ โอ้โหวันนี้ไปหาหมอฟันมาจะซื้อแปรงสีฟันใหม่เลยนะคะทุกคน เพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้แปรงฟันให้สะอาดแล้วคุณหมอสอนวิธีเช็คว่าเราแปรงฟันสะอาดหรือยังคุณหมอบอกว่าให้ทำยังไงคะให้เอาเล็บก็คือเล็บเราอ่ะใช่ให้เอาเล็บเราอ่ะเวลาแปรงฟันเสร็จใช่ไหมให้เอาเล็บเราขูดขูดขูดตรงฟันดูว่าแปรงฟันสะอาดหรือยังถ้ามีถ้าถ้ามันมีอะไรติดมาที่เล็บเราอ่ะแสดงว่าเรายังแปรงฟันไม่สะอาดใช่ไหมคะโอเคตอนนี้รู้วิธีแล้วใช่ไหมอ่ะทีนี้ต้องแปรงฟันให้สะอาดแล้วก็ต้องเช็คให้ดีเหมือนที่คุณหมอบอกโอเคไหมคะฟันจะได้ไม่ผุนะคะโอเคไปเดี๋ยวเราไปซื้อแปรงสีฟันกันบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายค่ะเป็นไรมันเจ็บเหรอเจ็บนิดนึง